เป็นรายการนะครับที่มาใหม่แล้วก็มาแรงนะครับกับ Thailand Music Countdown นะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์นะครับรายการจาก M Countdown นะครับจากประเทศเกาหลีใต้ที่และก่อนหน้านี้ครับมีการทยอยนะครับว่ามีใครนะครับมานั่งแท่นเป็นพิธีกรประจำรายการกันบ้างนะครับก็นี่เลยนะครับมีการเฉลยนะครับก็มีมาเบลนะครับต้าอู่พิทยานะครับแล้วก็มีนะครับมิเคลล่านะครับมิกฟุตคุณผู้ชมบอกเลยว่าเปิดตัวมาฮือฮาเป็นอย่างมากและอีกคนนะครับที่ทุกคนจับตามองว่าจะเป็นใครนะครับสุดท้ายนะครับแค่เงานะที่ปล่อยออกมาแฟนๆก็ว่าต้องใช่หนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดนะครับนั่นคือน้องนุนิวนะครับชาวลินนะครับพอมาเฉลยปุ๊บนะทางโซเชียลนะครับก็ฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับแต่มาแฮชแท็กนะครับ Thailand Music Countdown นะครับ X นะครับ MC นะครับนุนิวนะครับขึ้น 10X เป็นอันดับที่ 1 กันไปเลย
จ้า
หลังจากนั้นนะครับน้องนุนิวนะครับก็ได้มาแชร์นะครับพร้อมแคปชั่นว่า MC นุนิวสวัสดีครับดีใจและตื่นเต้นมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยครับ เรียกว่าน่ารักมากนะแล้วก็มีการฝากติดตามรายการ Thailand Music Countdown เร็วๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับ Thailand Music Countdown นะครับ XMC นุนิวคุณผู้ชมแล้วก็ฝากติดตามกันได้นะครับเพราะว่าใกล้นะที่จะมีการแบบว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนหนุ่มคนนี้ก็ต้องมาแบบว่า mention ใต้โพสต์อย่างแน่นอนเป็นใครเป็นไม่ได้นั่นคือหนุ่มเฮียซีนั่นเองนะครับซึ่งเฮียซีนะครับก็ได้มาโพสต์ว่า MC คนนี้น่ารักจังเก่งมากรอชมแฮชแท็กนะครับ Thailand Music Countdown X MC นุนิว ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะด้านเฮียซีนะครับยังมาโพสต์ข้อความใน X ของตัวเองอีกว่าฝากพิธีกรคนเก่งด้วยครับรอติดตามเลยมีการ support กันแบบนี้เชื่อว่าน่ารักมากแฟนคลับก็บอกว่าฟินนะล่าสุดนะครับมีการเปิดโผอย่างเป็นทางการนะครับกับรายการนะครับจะมา on air นะครับทางช่อง 3นั่นเองคุณผู้ชมเวลาดีนะครับ 5:30 นเป็นต้นไปนะครับทางช่อง 3 วันนี้เลย 12 พฤษภาคม 2567 นะครับปักหมุด
วันนี้เลย
ก็คือว่าปักหมุดดูได้เลยวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมอีกประมาณไม่กี่วัน 10 กว่าวันนะครับเชื่อว่าอีกบทบาทหนึ่งของน้องนุนิวนี่ต้องปังแน่นอนนะครับเรียกว่าอายุน้อยร้อยอาชีพนะทำได้ทุกอย่างทั้งซีรีส์ทั้งเล่นหนังไหนจะร้องเพลงอีกนะแฟนคลับก็เอ็นดูนะ support น่ารักดูสีท่าก็ยังน่ารักคุณผู้ชมยังติดตามกันได้เชื่อว่ายังไงก็รายการนี้ต้องดังอย่างแน่นอนนะครับ
Okay.
นี่มีการบอกว่า coming soon รอกันนะ 12 พฤษภาคมนี้นะครับ
<laughs> เอาปฏิทินให้ สรุปวันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่ 30แล้วก็รออีกประมาณ 12 วันอยากให้เป็นวันที่ 12 แล้วพรุ่งนี้ตัดภาพไปเลยพรุ่งนี้วันที่ 12 เนี่ย
จ้ะ <laughs> ครึ่งเดือนพอดีแล้ว
ก็ติดตามกันได้นะครับกับรายการดังรายการนี้แล้วก็มีแบบว่า MC หลายคนมามอบความสนุกแบบจัดเต็มนะครับคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนครับ